ยื่นทบทวนสิทธิ์ปิดแล้ว โอนเงินอีกวันนี้ รีบเช็คสถานะเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตามมาตรการของรัฐบาล จากผลกระทบวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังต้องติดตามอัปเดตสถานะเงินเยียวยาหลังเที่ยงคืนที่ผ่านมา ทางกระทรวงการคลังก็ได้ปิดรับยื่นทบทวนสิทธิ์เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา จึงหมดเวลาผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ที่ไม่เห็นด้วยกับผลการตรวจสอบ ที่ไม่สามารถแจ้งขอทบทวนสิทธิ์ได้แล้ว วันนี้นะคะก็ตรงกับวันพืชมงคล กระแสความสนใจของพี่น้องประชาชนก็ยังคงเป็นสถานะเงินเยียวยา เพราะระบบจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันอีกครั้ง หลังวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ซึ่งนายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ระบุว่า กลุ่มประชาชนที่มาร้องทุกข์ที่กรมประชาสัมพันธ์นั้น ส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง เท่ากับว่าลงทะเบียนไม่ผ่าน ไม่อยู่ในข่ายได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทในโครงการเราไม่ทิ้งกัน โดยประชาชนในกลุ่มนี้มีราว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน การทำงานหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะแบ่งแยกปัญหา แล้วก็ส่งมอบให้กระทรวงต่างๆที่มีการช่วยเหลือประชาชนอยู่ในขณะนี้ต่อไป เช่น กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้หารือเรียบร้อยแล้ว สำหรับรายละเอียดความคืบหน้าล่าสุดของการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาของผู้ผ่านการตรวจสอบสถานะ เราไม่ทิ้งกันจากกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่า หลังจากตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านคน จำแนกออกเป็นผู้ที่ลงทะเบียนซ้ำซ้อนจำนวน สี่จุดแปด ล้านคน และไม่ผ่านเกณฑ์การรับสิทธิ์อีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน เหลือผู้ที่เข้าข่ายผ่านเกณฑ์การตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาจำนวน ยี่สิบสองจุดสาม ล้านคน นายธนกรกล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ